คุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องของตัวเลขไหมครับ ตัวเลขอยู่รอบๆตัวเราใช่ไหม คุณจะสังเกตว่าทำไมบางคนมีปัญหาเยอะมากเลย ช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ ผมจะเฉลยความลับให้คุณ ตัวเลขวันเดือนปีเกิด มันสามารถที่จะระบุชี้ชัดไปเลยนะครับว่าคนคนนี้มีเลขชุดออกมา สมมุติว่าเป็น 549 หรือว่าจะเป็น 123 876 167 ก็ตาม ทุกตัวเลขนะครับดีหมด เพียงแต่ว่าจุดหนึ่งที่เราสามารถจะรู้ปัญหาในช่วงวิกฤตนี้ได้ ก็มันจะมีตัวเลขที่ขาด ตัวเลขที่ขาดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้ว จะมีตัวเลขที่ขาด 1 ขาด 5 ขาด 7 ขาด 8 บางคนก็ขาด 6 ซึ่งตัวเลขที่ขาดเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ระบุของปัญหาในแต่ละปีของเขาเลยนะครับ ทีนี้คุณอยากจะพิสูจน์ไหมล่ะ ถ้าคุณสามารถพิสูจน์ได้ เรียนรู้เองได้ว่าตัวคุณเองนั้นมีตัวเลขที่ขาดตัวไหนบ้าง ของแต่ละปี คุณก็จะรู้ทางว่าสิ่งที่จะเกิดปัญหานั้นเป็นเรื่องอะไรแบบไหนที่คุณบกพร่องไป ก็คือตัวเลขที่มันขาดนั่นเองนะครับ วิชานี้คือวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์นะครับทำให้คุณได้เจาะลึกเข้าไปว่าความรู้สึกนึกคิดปัญหาที่เกิดขึ้นการลงมือทำของแต่ละบุคคลนั้นเป็นอย่างไร รวมถึงกระทั่งคนที่คุณไม่รู้จัก ปัจจุบันเรามีนักเรียนมากกว่า 400 ท่านแล้ว ก็มีเป้าหมายที่จะสร้างนักเรียนในปีนี้เนี่ยมากถึง 1,000 คน และนักเรียนเหล่านี้ผู้เรียนเหล่านี้ก็จะไปใช้วิชานี้นะครับ ในการตรวจสอบเช็คตัวเอง เช็คผู้อื่น partner หุ้นส่วนทางธุรกิจคู่ค้า ว่าจะเหมาะกับเขาหรือไม่ในการที่จะต่อยอดในช่วงปี 2020 จากนี้ไปนะครับ โดยนำประสบการณ์ทั้งหมดในช่วงเวลาประมาณ 5 ปี ก็ได้ทำการศึกษาคนในแต่ละบุคคลเนี่ยเจาะลึกเข้าไปในวันเดือนปีเกิดเลขใจกลางต่างๆเนี่ยมากถึง 2,000 คนนะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของตัวเลข ถ้าคุณอยากรู้คุณศึกษาได้ ผมจะให้คุณได้เรียนนะครับใน Facebook กลุ่มปิด อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าวันนี้คุณอยากศึกษาเรื่องวิชาเกี่ยวกับมนุษย์หรือเปล่า ถ้าคุณต้องการได้วิชานี้ติดตัวไปใช้ตลอดชีวิต ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะรอนะครับ